วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะน้องพีชสะใภ้
ใคร
จะมาล้างปูกัน
วันนี้พ่อซื้อปูมาให้นะครับ นี่ปูม้านะครับ
ตัวใหญ่ขู่
อันนี้ปูอะไรคะ
ปูมา
ไหนหยิบมาดูซิตัวใหญ่ขนาดไหน
โอ้เก่งมากอาเจ๊
เราขอหยิบหน่อย
หยิบเลยค่ะหยิบได้เลย
ขอหยิบบ้าง
ดึงแขนขึ้นก่อนลูก
อ่า
เอ้ย
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรปูอะ
แคบค่ะ
แครบโอ้เก่งอะ
เอ้ย
โอ้ยดูดิใหญ่กว่ามือไพ่อีกเนี่ย
ระวังนะ นี่พ่อจะบอกให้นะไพ่สังเกตไหมที่ก้ามปูเนี่ยมันจะมีหนามเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออใช่
เนี่ยมีหนามเวลาหนูถือหนูระวังนะเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
เจ๊ลอง
อยากเอาไป
ตรงเนี้ยมันจะมีหนามนี่แล้วก็ตรงเนี้ยตามก้ามปูเนี่ยเห็นไหม
ล้างอ่ะ เอาไปอยากเอา เอาไป
ระวังมันจะบาดมือ
อ่าระวังนะไหนแม่จับดูสิ
ป๊าป๊า
ครับ
อยากอยากเอาไปล้างอ่ะ
อ่าเดี๋ยวก่อนเอา อ่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปนึ่งปูเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดปูก่อน
อ่าไปเด็กๆไพ่ไพ่เอามาไว้อ่ะ
อ่าเดี๋ยวให้เด็กๆฝึกล้างปูเอง อ่ะ
มา
ล้างยังไงอ่ะป๊าป๊าทำให้ดูก่อนได้ปะ
อ่ะมาแม่ทำให้อ่ะเด็ก
ก็เอาปูลงไปเลยค่ะล้างเลยอ่ะให้แม่ทำให้ดูก่อน
หนูไม่เป็นไร ล้างแบบนี้
ให้แม่ทำให้ดูก่อน
ๆอ่ะอ่ะน้อง
แม่เอาตัว
น้องจะทำเองอ่ะ
อ่าล้างอ่านั่นแหละอ่าแบบเซอร์ไพรส์นะถูกต้องอ่ะแบบไทยเลยลูกอ่ะ ครับ อ่าหนูวางไว้บนนี้น้องจานจานหอยอ่า อ่าล้างทุกตัวเลย
มันไม่ มันตายแล้วใช่ไหมอ่ะ
ถูลูก
ตายแล้วค่ะมันตายแล้วค่ะ
ถูเลยลูก
มันใหญ่กว่าตัวอื่นเยอะ
อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ดูสิอู้ใหญ่มากเลย
ใหญ่มาก
ไหนเทียบกับตัวน้องพีชเทียบกับฝ่ามือน้องพีชดิ โอ
หรือ้ใหญ่กว่า
ย
หอย สวัสดี
อ่ะเดี๋ยวไปล้างมือลูกไปเดี๋ยวไปล้างมือนะ
อ้าว สวัสดี
พี่เกือบโดนหนามทิ่มแล้วไหมล่ะไพ
อ่ะพี่วางไว้เลยค่ะ
ยัง อ่ะ
อ่า อ่าไปล้างมือลูกไปมาตามแม่มา มา
แม่ทำแบบเด็ก
อ่าตอนนี้ก็เด็กๆล้างปูครบแล้วนะครับ
มาเด็กๆมา
เดี๋ยวต่อไปเราจะเอาปูไปนึ่งกันนะครับ เอาเด็กๆทำอะไรกันอยู่คะ
กินไอติมมากินหนูไปล้างปูแล้วหนูก็มากินนั่งกินไอติมรอ
เอานั่งกินไอติมรอปูเลยเหรอ
หนูก็เหมือนกัน
หนูก็เหมือนกันเหรอ
อันนี้ไอติมใจแล้วป๊อกจากคู่แดงมะนาว
โอเคค่ะ แล้วอันเนี้ยไอติมอะไรอ่ะ
แตงโม
แตงโมเหรอโอเค
ไอติม
กินได้สองรส
ไอติม
คิดถึงแต่ไม่หา
โอเค ตอนนี้ก็ปูสุกแล้ว
พูดไม่ได้
แล้วก็เหมือนกันพูดพ่อ
นะครับเดี๋ยวจะมาแกะปูให้เด็กๆกินนะครับ
ห้ามพูด
แม่แล้วก็
เด็กๆตัวนี้กับตัวนี้
พ่อแม่แล้วก็ข้ามมึงแล้ว
ใช
รอแป๊บหนึ่งนะครั่บ
ก็ไปที่อื่น พ่อแม่พ่อแม่พ่อตูตูตู ตลก
นี่เราจะมาแกะปูให้เด็กๆก่อนนะครับ
ทุกคนก็เรียก
เด็กๆมันชอบกิน
ทุกคน
จริง
ปู
ก็เรียกว่าจริงใหญ่ไม่ไม่
อย่า
เดี๋ยวเอางี้
มากป๊าป๊า
เดี๋ยวพ่อจะทำออเดิร์ฟให้เด็กๆ
พ่อแม่ป๊าป๊าพ่อแม่ตูแม่พ่อแม่ตู
เดี๋ยวพ่อจะให้กินกรรเชียงปูคนละชิ้นก่อน แม่ อันนี้อันนี้เป็นออเดิร์ฟนะ เนื้อปูก่อนไผ่
ทุกฟัง
เนื้อปู อ่ะนี่อ่ะ
โอ้
มากกว่า
ร้อนร้อน
ร้อนร้อนอ่ะให้กินชิ้นเล็กก็ได้ อ่ะนี่ครับออเดิร์ฟอ่ะให้กินชิ้นเล็ก อืม
แม่หอยแกะยังไงอ่ะ อร่อยมาก
โคตรปลอม
พี่พี่หอยหอยหนูกินไม่ได้ลูก
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันมันมัน
ถ่ายประมาณช่วง
เจ๊เจ๊
อืมเก่งมากอืม
อร่อยอ่ะ